ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับลงนามในคำสั่งให้พันตำรวจตรีปรากมวารุณประภาออกจากราชการแล้วครับหลังจากตกเป็นผู้ต้องหาคดีหมิ่นสถาบันซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับตำรวจกองปราบปรามควบคุมตัวสามผู้ต้องหาที่กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปขออำนาจศาลทหารฝากขังผลัดแรก ผู้ต้องหาทั้งสามคนครับซึ่งถูกดำเนินคดีในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองครั้งนี้ประกอบด้วยนายสุริยันสุจริตพลวงศ์หรือว่าหมอหยองอายุห้าสิบสามปีนายเจระวงศ์วัฒนเทวาสินอายุสามสิบเก้าปีและพันตำรวจตรีปรากมวารุณประภาอายุสี่สิบสี่ปีทั้งหมดถูกตำรวจควบคุมตัวมาที่ศาลทหารกรุงเทพเพื่อขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรกหลังถูกจับฐานความผิดนะครับมีพฤติกรรมแอบอ้างหรือแสดงออกในลักษณะต่างกรรมต่างวาระกันเพื่อให้ประชาชนหรือบุคคลทั่วไปนั้นเข้าใจว่าตนเองมีความใกล้ชิดกับสถาบันเบื้องสูงและก็ได้เรียกรับผลประโยชน์จากการดำเนินการดังกล่าวครับรวมทั้งได้กระทำความผิดตามกฎหมายอื่นๆอีกหลายฐานความผิดการกระทำของกลุ่มบุคคลดังกล่าวก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันและความเสียหายอื่นๆในวงกว้างรวมถึงความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองส่วนพันตำรวจตรีปรากมซึ่งถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมคือมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกแบบอนุญาตให้ได้ไว้ในครอบครองมีใช้ซึ่งวิทยุคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตทั้งตั้งวิทยุคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตปลอมแปลงเอกสารราชการและใช้เอกสารราชการปลอม
ก็มีหมอหยองนะฮะมีอาร์ตลูกน้องหมอหยองแล้วก็สารวัตรเอียบ
ค่ะ
ครับ
เบื้องต้นเราตั้งข้อหาอะไรคะ
ก็แอบอ้างเบื้องสูงฮะหมิ่นฮะ
หลักฐานชัดเจนไหมคะ
มีหมายจับทั้งสามรายฮะก็ต้องมีหลักฐานตามสมควรนะฮะศาลถึงจะอนุมัติหมายนะครับ
หลักฐานอะไรที่บ่งชี้ได้ว่าเขาเรียกรับผลประโยชน์และหมิ่นเบื้องสูงอะค่ะ
นี่อยู่ในสำนวนนะ
เปิดเผยได้ไหม
ก็พอสมควรนะฮะใช้เวลาพอสมควร
ประมาณหนึ่งถึงสองเดือนได้ไหมคะลักษณะ
โอ้ยเกินนะเกินเกินเกิน
มากกว่าหนึ่ง
ครับครับเกินครับ
ทำกันเป็นขบวนการไหมคะ
ก็ไม่ทราบว่าจะเรียกกระบวนการหรือเปล่านะ
กี่คน
ก็ก็หลายคนนะตามตามหมายฮะตามหมายจับเดี๋ยวเห็นออกหมายมาอีกก็ก็เท่านั้นคนแหละครับ
แสดงว่ามากกว่าสามคนใช่ไหมคะ
ก็อาจจะมีอีกนะฮะทั้งนี้อยู่กับพยานหลักฐาน
ส่วนใหญ่เป็น
ล่าสุดนั้นครับพนักงานสอบสวนได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนไปคุมขังไว้ที่เรือนจำชั่วคราวแขวงถนนนครชัยศรีนะครับภายในมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดขณะที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงนามในคำสั่งให้พันตำรวจตรีปรากมออกจากราชการแล้ว ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าหลังจากนี้ต้องมีการสืบสวนขยายผลหากพาดพิงถึงบุคคลใดก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายพร้อมเตือนประชาชนนะครับว่าอย่าหลงเชื่อผู้ที่มีพฤติกรรมแอบอ้างสถาบันเพราะที่ผ่านมานั้นมีบทเรียนมาก่อนแล้วว่าเป็นการแอบอ้างที่ไม่เหมาะสม